เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีเวชภัณฑ์ที่รัฐบาลจีนบริจาคให้ไทยในการต่อสู้กับโรคระบาดมาถึงกรุงเทพมหานครแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีศาลอาญานัดสืบคดีพยานผอ.กอล์ฟฆ่าชิงทองห้างดังลพบุรีเริ่ม สิบสาม เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีปตท.บางจากประกาศปรับลดราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ดีเซล ห้าสิบ สตางค์เว้น อี แปดสิบห้า ขึ้น ห้าสิบ สตางค์มีผลพรุ่งนี้เวลา ห้านาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์แนะรัฐสั่งดีอีเก็บข้อมูลประชาชนออกจากกรุงเทพมหานครวันติดเชื้อโควิดแสดงอาการภายหลังเพื่อติดตามได้ ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตำรวจปทสรวบหนุ่มใหญ่โพสต์เฟซบุ๊กรับสมัครงานในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหลอกเหยื่อให้โอนเงินค่าสมัครแบบผ่อนชำระอ้างหาเงินเปย์แฟนหนุ่ม เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup